เฮ้ย ไป เย้
อู้
อะไร
ขาจะฉีก
ขาฉีกก็ช่างมัน
ขาหักพอดี ถ่ายสองคนเดียว
3-4
108 วินี่มันนานจริง
108 วิ
พี่ตั้งกล้องให้มันถ่าย108 วิ
นี่เหรอ
เออ
108 วิ
เออ นานพูดไหม ครึ่งทางเดี๋ยวพี่จะตัดออก
เฮ้ย คุณนายโอ้ ไม่อยู่ 6-3 อันหนูกันเอาอะไรครับ
ไปเล่นกับเขาไหมนั่นน่ะไม่
เขาตีพูด
เดี๋ยวเองตีใต้บังคับเป็นก็ไปตีกับเขาเถอะ
ฮะ
ก็ตีแบบนี้พัม บอกเลยบ่ได้แต้ม เอ้ยอย่า อย่า อย่า อ้าแน่ ไอ้ โอ้ ตาย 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 โอ้โห
ไป เยี่ยม ไป
สี่
ไป ไป
อันเลยสบายใจ
ออกไป
คนเล่นมันก็เล่นโคตรมัน คนถ่ายมันก็ถ่ายโคตรถ่าย ดูคน แต่ดูคนเล่นเถอะ คู่เล่นอย่างมัน คนถ่ายอย่างเมื่อย